สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DriverXacr วันนี้เรามีสิ่งที่น่าสนใจมากมาโชว์กัน นั่นคือรถขุดรุ่นใหม่ปี 2026 จากแบรนด์ JCB ซึ่งในบ้านเราบางคนอาจจะเรียกสั้นๆว่า JCB ที่มีชื่อว่า Raja Excavator หรืออาจจะเป็นชื่อรุ่นพิเศษในตลาดไทย ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาไปดูทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในระบบต่างๆ และทดสอบใช้งานปฏิบัติจริงพร้อมอธิบายข้อดีข้อจำกัดและความเหมาะสมในการใช้งานในประเทศไทย มาเริ่มกันเลยครับ ขีดขีดขีด เราเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยนะครับ เจ้า Raja Excavator ปี 2026 นี้มาในโครงสร้างที่ดูแข็งแรงดุดันสายงานหนักเห็นแล้วรู้เลยว่าไม่ธรรมดา ชุดหน้าของมันมีแขนยกใหญ่บูมขนาดใหญ่และรางตีนตะขาบแบบแม็กคล้ายกับรุ่นใหญ่ๆที่ใช้งานในไซต์ก่อสร้างจริงจัง ตัวห้องโดยสารถูกออกแบบให้เห็นได้ชัด มีหน้าต่างบานใหญ่รอบๆ มีไฟส่องสว่าง และองค์ประกอบที่ช่วยในงานกลางวันกลางคืน สังเกตได้ว่าแบรนด์ JCB ได้ให้ความสำคัญกับความแข็งแรงของโครงสร้างมาก ด้วยวัสดุที่ค่อนข้างดีมีการเสริมเหล็กและมีการเชื่อมรอยที่ดูแน่นหนา จากข้อมูลของ JCB ประเทศไทยระบุว่าแม้จะเป็นรุ่น Mini Excavator แต่ก็ให้สมรรถนะระดับสูงเช่นรุ่น 45C ที่มีความลึกขุดสูงสุดประมาณ 3.48 เมตร และแรงขุด Bucket Tear Out ประมาณ 32.4 กิโลนิวตัน ซึ่งเป็นค่าที่ค่อนข้างน่าสนใจในคลาสเดียวกัน และถึงแม้ว่า ราชา อาจจะเป็นชื่อรุ่นสั่งพิเศษหรือในตลาดเฉพาะประเทศ แต่อย่างน้อยก็แสดงให้เห็นว่า JCB มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขีดขีดขีด ต่อไปเรามาดูห้องควบคุมภายในกันครับ เมื่อเข้าไปนั่งในห้องของราชาสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางของห้องเห็นได้ถึงกระจกบานใหญ่ซึ่งช่วยให้มองเห็นรอบตัวได้ดีมาก ซึ่งในการใช้งานจริงในไซต์งานถ้ามีมุมมองที่ดีจะช่วยลดความเสี่ยงและทำงานได้เร็วขึ้น ภายในมีคันโยกและแผงควบคุมที่ดูทันสมัย มีจอแสดงผล display สำหรับข้อมูลต่างๆ เช่นระดับน้ำมัน ระดับไฮดรอลิก และอุณหภูมิของเครื่องยนต์ ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญมากสำหรับผู้ใช้ที่ไม่ใช่มือโปรอย่างเดียว แต่ก็ใช้งานทุกวันได้ นอกจากนี้ JCB ยังเคลมว่าใช้บูชอ Bushes แบบที่ต้องการการหล่อลื่นน้อยกว่ารุ่นทั่วไป ใช้ทุก 500 ชั่วโมง เทียบกับรุ่นทั่วไปที่อาจจะต้องหล่อลื่นทุกวัน ซึ่งช่วยลดต้นทุนการบำรุงรักษาได้อย่างชัดเจนสำหรับผู้ใช้ในประเทศไทยที่งานหนักดิน งานขุดลึกงานก่อสร้างในสภาพแวดล้อมทรหดฟีเจอร์แบบนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ควรคำนึง ขีดขีดขีด มาถึงการใช้งานจริงและสมรรถนะกันบ้างครับสำหรับรุ่นนี้ แม้จะไม่มีข้อมูลเฉพาะของ ราชา รุ่น 2026 ที่ออกมาอย่างเป็นทางการ แต่หากอ้างอิงจากรุ่น 45C ที่ใกล้เคียงก็จะมีค่าการขุดลึกประมาณ 3.48 เมตร และระยะยื่นดึง Reach ประมาณ 5.14 เมตร ซึ่งถ้าราชาออกแบบมาสำหรับตลาดประเทศไทยอาจมีการปรับแต่งให้เหมาะกับสภาพงานของเรา เช่นดินเหนียวดินทรายงานขุดร่องคลองงานหล่อฐานรากขนาดกลาง ขณะใช้งานพบว่าระบบไฮดรอลิกของ JCB ทำงานได้อย่างเร็วและราบรื่นช่วยให้การขุดยกดินหนักไม่ติดขัดและระบบเดินตีนตะขาบก็ให้ความนิ่งแม้ในพื้นผิวไม่เรียบ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ใช้งานได้ดีจริงในประเทศไทย งานในพื้นที่ลูกรังทางลาดชันหรือในไซต์ก่อสร้างที่จัดการพื้นที่ยาก เครื่องจักรที่นิ่งและเชื่อถือได้จึงมีค่า ขีดขีดขีด อย่างไรก็ตามทุกอย่างมักมีข้อจำกัดเรามาดูจุดที่ควรระวังของราชากันครับประการแรกคือ ขนาดและน้ำหนัก เพราะเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่และแขนยกยาวอาจจะไม่เหมาะในพื้นที่ที่แคบมาก เช่นซอยในเมืองหรือลานงานที่มีสิ่งกีดขวางเยอะ ดังนั้นก่อนที่จะเลือกใช้งานควรดูพื้นที่จริงในไซต์งานนะว่าเหมาะสมหรือไม่ ประการที่ 2 คือ ต้นทุนการใช้พลังงานและอะไหล่ เครื่องจักรแรงสูงต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่มากกว่า และอะไหล่บางชิ้นอาจมีต้นทุนสูงโดยเฉพาะถ้าเป็นแบรนด์นำเข้า หรือรุ่นพิเศษซึ่งผู้ใช้ในไทยควรประเมินต้นทุนรวม Total Cost of Ownership ให้ชัดเจน และประการสุดท้ายคือ การบำรุงรักษาและซ่อมแซม แม้ JCB จะออกแบบให้การบำรุงรักษาง่ายขึ้น อย่างบูชอที่หล่อลื่นน้อยลงแต่ในประเทศไทยยังมีปัจจัยอื่นๆ เช่นฝุ่นดินเหนียวน้ำขังซึ่งอาจทำให้เครื่องจักรเจอปัญหาได้ ดังนั้นผู้ใช้ควรตั้งโปรแกรมการดูแลรักษาอย่างเคร่งครัด ขีดขีดขีด สรุปสั้นๆสำหรับคุณผู้ชม DriverXacr ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องจักรขุดที่มีสมรรถนะสูง ใช้งานได้ในงานหนักงานขุดลึกงานก่อสร้างจริงจัง และมีแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือ เครื่องรุ่นปี 2026 ของ JCB อย่างราชา ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก แต่ว่าอย่าลืมตรวจสอบให้มั่นใจว่าไซต์งานของคุณเหมาะกับเครื่องจักรแบบนี้ และต้นทุนการใช้งานหลังการซื้อเป็นอย่างไร ถ้าคุณอยากให้ผมช่วยหาข้อมูล ราคาในไทย หรือตัวเลือกคู่แข่งของราชาหรือ JCB รุ่นอื่นๆ ก็แจ้งมาได้เลยนะครับ ผมยินดีช่วยหาให้เต็มที่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากเราในอนาคตครับ ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DriverXacr วันนี้เรามีสิ่งที่น่าสนใจมากมาโชว์กัน นั่นคือรถขุดรุ่นใหม่ปี 2026 จากแบรนด์ JCB ซึ่งในบ้านเราบางคนอาจจะเรียกสั้นๆว่า JCB ที่มีชื่อว่าราชา Excavator หรืออาจจะเป็นชื่อรุ่นพิเศษในตลาดไทย ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาไปดูทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในระบบต่างๆ และทดสอบใช้งานปฏิบัติจริงพร้อมอธิบายข้อดีข้อจำกัดและความเหมาะสมในการใช้งานในประเทศไทย มาเริ่มกันเลยครับ ขีดขีดขีด เราเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยนะครับ เจ้าราชา Excavator ปี 2026 นี้มาในโครงสร้างที่ดูแข็งแรงดุดันสายงานหนักเห็นแล้วรู้เลยว่าไม่ธรรมดา ชุดหน้าของมันมีแขนยกใหญ่บูมขนาดใหญ่และรางตีนตะขาบแบบหนักคล้ายกับรุ่นใหญ่ๆที่ใช้งานในไซต์ก่อสร้างจริงจัง ตัวห้องโดยสารถูกออกแบบให้เห็นได้ชัด มีหน้าต่างบานใหญ่รอบๆ มีไฟส่องสว่าง และองค์ประกอบที่ช่วยในงานกลางวันกลางคืน สังเกตได้ว่าแบรนด์ JCB ได้ให้ความสำคัญกับความแข็งแรงของโครงสร้างมาก ด้วยวัสดุที่ค่อนข้างดีมีการเสริมเหล็กและมีการเชื่อมรอยที่ดูแน่นหนา จากข้อมูลของ JCB ประเทศไทยระบุว่าแม้จะเป็นรุ่น Mini Excavator แต่ก็ให้สมรรถนะระดับสูงเช่นรุ่น 45C ที่มีความลึกขุดสูงสุดประมาณ 3.48 เมตร และแรงขุด Bucket Tear ประมาณ 32.4 กิโลนิวตัน ซึ่งเป็นค่าที่ค่อนข้างน่าสนใจในคลาสเดียวกัน และถึงแม้ว่า ราชา อาจจะเป็นชื่อรุ่นสั่งพิเศษหรือในตลาดเฉพาะประเทศ แต่อย่างน้อยก็แสดงให้เห็นว่า JCB มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขีดขีดขีดต่อไปเรามาดูห้องควบคุมภายในกันครับ เมื่อเข้าไปนั่งในห้องของราชา